วันที่ 8 พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันที่บรรดาประเทศในยุโรป และประเทศอดีตสหภาพโซเวียตยกเว้นรัสเซียจะรำลึกถึงชัยชนะต่อนาซีเยอรมนีในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับแม้ว่าสงครามโลกครั้งที่ 2 จะผ่านมาไม่ต่ำกว่า 70 ปีแล้ว แต่สงครามและความขัดแย้งทั่วโลกก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง สงครามรัสเซียยูเครนเป็นสมรภูมิใหญ่แห่งหนึ่งของโลกครับ หลังจากที่บรรดาคู่ขัดแย้งทั้งสองฝ่ายยังเดินหน้าใช้กำลังห้ำหั่นกันอย่างต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่ดับเพลิงควบคุมไฟที่ลุกไหม้คลังน้ำมันในแคว้นลูฮันส์หลังจากกองทัพยูเครนโจมตีทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 5 คน ผู้นำสาธารณรัฐประชาชนลูฮันส์ระบุว่าศัตรูได้โจมตีคลังน้ำมันชานเมืองลูฮันส์เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับโดยอ้างว่ายูเครนนำระบบขีปนาวุธทางยุทธวิธีหรือ ATACMS ของสหรัฐมาใช้ในการโจมตีครั้งนี้ สำหรับแคว้นลูฮันส์ถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียหลังจากการลงประชามติเมื่อเดือนกันยายนปี 2022 โดยรัสเซียได้ผนวกแคว้นลูฮันส์โดเนสเคอร์ซอนและซาปอริเซียแม้ว่าจะไม่สามารถควบคุมพื้นที่ได้อย่างเบ็ดเสร็จก็ตาม ขณะที่สัญญาณเตือนภัยทางอากาศดังขึ้นในกรุงเคียฟของยูเครนหลังจากรัสเซียใช้โดรนและขีปนาวุธโจมตีหลายพื้นที่ครับ บัญชีเทเลกราฟของโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดียูเครนระบุว่ารัสเซียใช้ขีปนาวุธ 55 ลูกและโดรน 21 ลำในการโจมตี แม้ว่าระบบป้องกันภัยจะสกัดขีปนาวุธ 39 ลูกและโดรน 20 ลำแต่การโจมตีครั้งนี้ก็สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างนะครับ โดยการโจมตีกรุงเคียฟทำให้บ้านเรือน 13 หลังได้รับความเสียหายขณะที่ประชาชนได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย 3 คน ทางการยูเครนต้องประกาศเตือนให้ประชาชนระวัง กรณีไฟฟ้าดับเพราะโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนอย่างน้อย 3 แห่งได้รับความเสียหาย โดยข้อมูลจากผู้ให้บริการพลังงานรายใหญ่ที่สุดของยูเครนระบุว่าการโจมตีโรงไฟฟ้าในครั้งนี้นับเป็นครั้งที่ 5 ภายในเวลาเพียงเดือนครึ่งเท่านั้น ด้านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียก็ออกมาระบุว่าสงครามในครั้งนี้จะยุติได้ภายใน 2 สัปดาห์ถ้าชาติตะวันตกไม่สนับสนุนอาวุธให้ยูเครน
Конференции, все эти формулы мира, псевдоформулы Зеленского, все они провалены. Что делать? Вот за счет риторики и выезжают, и, так сказать, в самих странах экономические показатели чудовищные. Поэтому я думаю, что с этим связано. А что нужно для эскалации? Так Боррель сказал. Он же сказал, если перестать поставлять вооружение киевскому режиму, сколько он дал там, 2 недели, да, все закончится. Вот вам, пожалуйста, истинная формула мира, так сказать, озвученная самими западниками, вот вам возможность для эскалации.
และท่ามกลางการโจมตีตอบโต้กันอย่างหนักหน่วงของรัสเซียกับยูเครน เบลารุสก็ได้ประกาศจัดการซ้อมรบทางนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธี ซึ่งเป็นอาวุธที่ถูกออกแบบมาใช้พุ่งเป้าโจมตีในวงจำกัดเฉพาะในสนามรบเท่านั้นนะครับ การขยับตัวของเบลารุสน่าสนใจมากครับ เป็นการเตรียมความพร้อมที่เกิดขึ้นเพียง1วัน หลังจากรัสเซียได้ประกาศจัดการซ้อมรบทางนิวเคลียร์ก่อนหน้านี้เบลารุสภายใต้การนำของอเล็กซานเดอร์ ลูคาเชนโกที่เป็นพันธมิตรใกล้ชิดกับปูตินได้รับมอบอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีมาจากรัสเซียเมื่อปีที่ผ่านมานะครับขณะที่ฝั่งของเซเลนสกี้วันนี้ปรากฏตัวในคลิปวิดีโอบริเวณชั้นใต้ดินของโรงเรียนที่เคยตกอยู่ภายใต้การยึดครองของรัสเซียนาน 27 วันเมื่อปี 2022 โดยผู้นำยูเครนก็ร่วมรำลึกถึงเหล่าวีรชนในสงครามโลกครั้งที่ 2 และประกาศเดินหน้าเอาชนะรัสเซียให้สำเร็จในสงครามครั้งนี้
Ми віримо і наближаємо новий день нової перемоги, коли вигнання нацистів з України, про яке ми читали у підручниках історії, відбудеться у реальному житті. І подія середини ХХ століття станеться знову і увійде в історію ХХІ століття, історію спільної перемоги над російським злом. З Днем пам'яті і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Слава Україні!
อีกหนึ่งข่าวใหญ่ที่ทั่วโลกจับตามองคือกรณีที่เจ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคงยูเครนสามารถสกัดแผนลอบสังหารประธานาธิบดีเซเลนสกี้ได้สำเร็จนะครับแน่นอนว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกแต่ว่าแผนการล่าสุดถูกมองว่าเป็นของขวัญรับวันสาบานตนรับตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยที่ 5 ของประธานาธิบดีปูตินติดตามเรื่องนี้กับคุณธรณินทร์เทพวงศ์
Та слідчі СБУ зірвали плани ФСБ із ліквідації президента України та інших представників вищого.
คลิปวิดีโอที่เผยแพร่ผ่านช่อง ทางของหน่วยความมั่นคง ยูเครน ระบุถึงการจับกุมตัวเจ้าหน้าที่ระดับพันเอกของยูเครน2นายซึ่งทำงานให้กับทางการรัสเซีย หลังพบว่าเตรียมแผนการลอบสังหารวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดียูเครน อา เทม เดยักเทเรนโกโฆษกหน่วยงานความมั่นคงหรือ
Реалізувати плани мала агентурна мережа, яку завчасно викрила служба.
SBU เปิดเผยว่าทั้งสองคนพยายามส่งข้อมูลให้รัสเซียเพื่อวางแผนเข้าใกล้เซเลนสกี้และเปิดทางลอบสังหารซึ่งพวกเขาได้รับคัดเลือกจากรัสเซียมาตั้งแต่ก่อนเกิดสงครามในปี 2022
До складу мережі, діяльність котрої ФСБ курувала з Москви, входили двоє полковників УДО, які зливали секретну інформацію до РФ.
Так, ворог активно розробляв плани із ліквідації президента Володимира Зеленського. Одним із надважливих завдань агентурної мережі ФСБ був пошук виконавців серед військових, наближених до охорони президента, котрі б могли взяти главу державу в заручники, а згодом убити його. Збиралися атакувати дроном людей, що залишилися на місці ураження.
โฆษก ของ SBU ระบุว่าแผนการของกลุ่มเครือข่ายนี้ คือต้องการแทรกซึมถึงระบบ
А після цього росіяни планували поцілити ще однією ракетою,
รักษาความ ปลอดภัยเพื่อเข้าใกล้ความเคลื่อนไหวของ ผู้นำยูเครน
у тому числі задля знищення.
Всі знають, що серцем вітчизняної спецслужби є контррозвідка,
นอกจากนี้ยังมี แผนที่จะกำจัดผู้นำระดับสูงคนอื่นๆด้วย
і ми перейдемо до контррозвідки.
รวมถึงวาซินมาลุกหัวหน้าหน่วยความ
47 агентурних мереж.
มั่นคง และคิริโลบูดานอฟหัวหน้าหน่วยข่าวกรองกลาโหม
Управление госохраны я познакомился с... Это оперативный сотрудник департамента
มีการเปิดเผยของนายทหารที่ทำงานให้
оперативного департамента УДО Украины,
กับ FSB เล่าถึงขั้นตอนการทำงานและการติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของรัสเซีย
где я установил с ним контакт.
ซึ่งจะต้องรายงาน ความเคลื่อนไหวของหน่วยรักษาความปลอดภัยผู้นำยูเครน
Он мне давал поручение ПВО.
เขากล่าวว่าเคยพบกับเจ้าหน้าที่
Любая информация,
รัสเซียอย่างลับๆที่ประเทศเพื่อนบ้านในยุโรปช่วงก่อนปี 2022
которую он мог получить по высшему руководству.
План ворога був наступний.
ข้อความและภาพถ่ายถูกส่งผ่านแอปพลิเคชัน Telegram เพื่อรายงานความ
Спочатку завербований агент повинен був спостерігати за переміщенням особи під охороною та передавати ворогову інформацію.
เคลื่อนไหวของหัวหน้าหน่วยข่าวกรองกลาโหม ยูเครน นี่เป็นหนึ่งในแผนการโจมตี
За координатами будинку, де мав перебувати посадовець, планувалося завдати ракетний удар.
ซึ่ง SBU อ้างว่าเป็นปฏิบัติการแรกก่อนการสังหารเซ เลนสกี้ด้วยการติดตามพิกัดที่อยู่และยิงขีปนาวุธโจมตีหลังจากนั้นจะใช้โดรนโจมตีผู้รอดชีวิตในจุดนั้นและยิงขีปนาวุธอีกลูกหนึ่งเพื่อทำลายร่องรอย แม็กซิมมิชชูสติน ดิมิโตรแปรินและอเล็กซี่คอเนฟคือ3รายชื่อของเจ้าหน้าที่ข่าวกรอง FSB รัสเซียที่ถูกระบุว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังปฏิบัติการลอบสังหาร พร้อมเปิดเผยเสียงการสนทนาระหว่างดิมิโตรแปรินกับผู้ที่เตรียมก่อเหตุโจมตีซึ่งกำลังต่อรองเงินค่าตอบแทน
50 тысяч долларов, правильно?
Да.
От 50.
Вот, то есть 50 у меня точно будет, а все, что выше, ну.
การสนทนาอ้างถึงการวางแผนโจมตีใช้คำศัพท์เป็นรหัสแทนอาวุธ เช่นนกตัวใหญ่หมายถึงการยิงขีปนาวุธนกตัวเล็กหมายถึงการโจมตีด้วยโดรน สอดคล้องกับการตรวจยึดโดรนหัวรบและทุ่นระเบิดจากชาวยูเครนที่ช่วยจัดหา เชื่อว่าอาวุธเหล่านี้เตรียมนำมาใช้โจมตี ผู้ต้องสงสัยที่ถูกจับกุมทางการยูเครนตั้งข้อหากบฏและการก่อการร้ายมีโทษสูงสุดคือจำคุกตลอดชีวิต หัวหน้าหน่วยความมั่นคงระบุในเทเลแกรมของ SBU ว่าการโจมตีของผู้ก่อการร้ายซึ่งควรจะเป็นของขวัญแก่ปูตินในพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งเป็นครั้งที่ 5 ถือเป็นความล้มเหลวของหน่วยพิเศษของรัสเซีย ขณะที่ฝั่งรัสเซียยังไม่มีท่าทีตอบกลับในเรื่องนี้
Хто Пам'ятає Другу світову
เซเลนสกี้เคยเปิดเผย ว่าตั้งแต่
і дожив до наших днів, відчувають
เกิดปฏิบัติการทางทหารซึ่งนำมาสู่สงครามรัสเซียยูเครนในปี 2022 มีการสกัดแผนลอบสังหารเขาแล้วอย่างน้อย
об'єднаний у антипутінську коаліцію не словами, а діями здатний зупинити нацистів перемоги
10 ครั้ง โดยมีการจับผู้ต้องสงสัยมาอย่างต่อเนื่องแต่นี่เป็นครั้งแรกที่พบว่านายทหารระดับสูง
над російським Всі на землі знають історію і пам'ятають, як боротись
ทำงานให้กับฝ่ายตรงข้าม
з нацизмом.
ท่ามกลางการเผชิญหน้าของแนวรบระหว่างกองทัพรัสเซียยูเครน อีกด้านหนึ่งปฏิบัติการเบื้องหลังต่างปรากฏคู่ขนานกัน สะท้อนการโจมตีที่รอบด้านของสงครามที่ยืดเยื้อเข้าสู่ปีที่ 3 ธรณินทร์ เทพวงศ์ ไทยPBS รายงาน